สวัสดีครับ พบกับผมเพชร sammypetchy นะครับผม และในวันนี้เรามาอยู่กับในเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคย โดยคลิปในวันนี้ผมก็จะกลับมาเล่นปืน QXR หรือชื่อจริง MP7 ซึ่งเป็นปืนสาย SMG ของภาค Modern Warfare 2019 ที่ในตอนนี้ตัวปืนได้รับ buff มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยการ buff ในคราวนี้จะเป็นการ buff ในส่วนของ perk Enhanced Bolt เพิ่มตัวคูณ damage ส่วนอกจากคูณ 1.1 เท่าเป็นคูณ 1.2 เท่า เพื่อให้ตัวปืนสามารถยิงโดนส่วนอกได้แรงขึ้น เอาล่ะ ก็มาดูกันดีกว่าว่าหลังจากที่ได้ buff มาแล้ว ตัวปืนจะน่าเล่นหรือน่าใช้งานมากขนาดไหนก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมจะพาไปดูของแต่งปืนที่ผมจะเอาไปเล่นในคลิปนี้กันดีกว่า โอเค และนี่ก็คือเซตของแต่งปืน QXR ที่ผมจะเอาไปเล่นในคลิปนี้นะครับผม อันนี้คือต้องบอกก่อนเลยว่าของแต่งปืนเซตนี้ ผมก็จะเน้นเพิ่มระยะ damage เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิง ลดแรงดีดของตัวปืน เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ในขณะเล็ง และเพิ่มอัตราการลั่นกระสุนให้เร็วขึ้น เอาล่ะ เรามาดูของแต่งกันดีกว่า ปากกระบอกปืนให้ใส่เป็นตัว Tactical Suppressor มันจะได้เก็บเสียง ชิ้นต่อไปลำกล้องปืนให้ใส่เป็นตัว OWC Marksman มันจะได้ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเพิ่มขึ้น 8.0% ระยะ damage เพิ่มขึ้น 18.0% แรงดีดแนวนอนลดลง 16.5% และแรงดีดแนวตั้งลดลง 5.9% ชิ้นต่อไปพานท้ายให้ใส่เป็นตัว YKM Light Stock มันจะได้ความเร็วขึ้นที่ในขณะเล็งเพิ่มขึ้น 15.0% ชิ้นต่อไปแมกกาซีนให้ใส่เป็นตัว Extended Mag A มันจะได้ความจุกระสุนเพิ่มขึ้นจาก 40 นัด เป็น 50 นัด ชิ้นสุดท้าย perk ให้ใส่เป็นตัว Enhanced Bolt มันจะได้อัตราการลั่นกระสุนเพิ่มขึ้น 13.0% และซูมไวขึ้น 16.0% และสำหรับของแต่งปืน QXR ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก่อนที่จะไปเริ่ม gameplay ใน rank ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง sammypetchy กันด้วยนะ โอเค ถ้าใครกดแล้ว พร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย โอเค ก็เข้าไปอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โดยโหมดที่ผมได้มาจะเป็นโหมด Hard Point และด่านที่ผมได้มาจะเป็นด่าน Stand Off นะ ก็ในช่วงนี้นะผมเล่นเกม CODM ได้น้อยลงนะ เนื่องจากผมติดเกมใหม่อย่าง Delta Force นี่คือแบบติดหนักมากเพราะว่ามันสนุกไง โอเค เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าผมจะสามารถเล่นเกมนี้ได้ไหม ไม่ได้ว่ะอันนี้ ถ้าเจอปืนเนี้ยมันจริงๆนะ อย่างอูซี่เนี่ยคือแม่ง สู้ยากถ้าเป็นในเรื่องของ damage นะแต่ถ้าเปิดก่อนนี่คือได้เปรียบแน่นอน โอเคอีกตัวนึง โอ้โหเพื่อนสวย เมื่อกี้ผมกด scope ไม่ติดนะ เดี๋ยวขอกลับจุดก่อน ข้างบนมี ไม่ทันอ่ะไม่โดนใครเลยเวลายิงเนี่ย โอเคสวย เรียบร้อย เก็บไป2นะ โอเคสวย โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวนะ มา ไม่โดนนะ โอ้ คือจังหวะแม่งวาง trophy system พอดี ตอนนี้เปลี่ยนจุดแล้วเดี๋ยวต้อง นี่ไงเจอละมีคนออกมาอุ๊ยไม่ทันละ คือเก็บไปตัวหนึ่งแต่ว่าไอ อูซี่อ่ะแม่งส่วนยับเลย3นัดน่ะ มา โดน เดี๋ยวขอเปิดกรอกก่อน เฮ้ย โอเค เกือบจะไม่ดีแต่กลับมาได้แต่ปัญหาก็คือโอ้โห เขาถมเยอะ เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยไม่ทันนะ คือถ้าขึ้นเร็วกว่านี้เนี่ย เอาจริงๆผมรอดมานานแล้วจริงๆถ้าขึ้นเร็วกว่านี้นะ เฮ้ยข้างหน้ามี หายเฉย เฮ้ยไม่ทัน timing แม่งเร็วจัดอะ โอเคเดี๋ยวต้องรีบเปลี่ยนจุดแล้วเพราะว่า เวลาใกล้หมด ข้างหน้ามีโอเคสวย โอเคเคลียร์ ข้างหน้ามีสวย โอ้โหไฟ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 ไม่ทัน แน่ แต่อย่างน้อยก็ ยังสู้ได้อยู่นะทีมเราอะ อันนี้ไม่ได้ระยะไม่ได้ โอเคสวย เมื่อกี้เก่งมือซ้ายแม่ คือมันกดดันน่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนจุดก่อนนะอีก10วิสุดท้าย เดี๋ยวขอเช็คคนก่อน โอเคเปิดกรอบเปิดกรอบ โอ้โหแล้ว นิ้วโป้งแม่งเปียกเหงื่อด้วยอ่ะเมื่อกี้ เหมือนข้างหน้าจะมี หาจังหวะก่อน อีกนิดเดียว โอ้โหหลังเข้า อุตส่าห์รอจังหวะโผล่แต่หลังมาได้ไงไม่รู้เนี่ย รอบนี้มาตึงมาตึง ไม่ได้นั่นไงติดโทฟี่ โอ้โหแล้ว แม่เนปาล์ม ผมยังปาระเบิดไม่ได้มันติดโทฟี่อ่ะ เดี๋ยวเช็คก่อน ยังอยู่ โอเคเก็บ2เอ้ยตัวนึงโอเคเพื่อนสวย เดี๋ยวขอจัดการก่อนป้อมแซม รีบหนีรีบหนีรีบหนี โอ้โหไฟ ไม่ทันนะ เดี๋ยวขอเช็คระเบิดก่อนปาไป ไม่โดนใครเลยไปข้างหน้ามี สวย โอ้โห สวย มาเปิดกรอกก่อนเลย สวย ข้างหน้ามีคนยึด สวยอีกตัวนึง สวย อย่างน้อยกรอกช่วยได้มา reload reload โอเคสวย แต่ว่ามันเอาไม่อยู่อ่ะ เขาถมเยอะมากอ่ะจริงๆ มาปาไปข้างหน้ามีคน แต่ปัญหาคือโอ้โห มีคนแอบดักอ่ะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนจุดนะอีก10วิ ตอนนี้เหลือ2วิ1โอเคเปลี่ยนได้ ยังมีคนอยู่นะ โอ้โหตายก่อน ไม่ทัน โอเคอย่างน้อยเพื่อนได้จุดนะ มีคนติดไฟสวย โอ้ยไม่ตายไม่ตาย แม่ อุตส่าห์ปาระเบิดใส่แต่ไม่ตาย อะไรครับเนี่ย เฮ้ยข้างหน้ามี โอเคจังหวะ2ได้ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ โอ้โหสไลด์ไม่ติด ข้างหน้า มีคนฆ่าตัวตายก็มีนะปาระเบิดใส่ตัวเองเฮ้ย โอ้โหไฟไม่ทันละ แต่ว่าอย่างน้อยเปลี่ยนจุดได้แต่ ถ้าพลาดนิดเดียวคือจบเลย จริงๆนะ ครั้งนี้ห้ามพลาด โดยเฉพาะทีมเรานะ โอเคสวย แต่ถ้าที่ลองเล่นปืนนี้มานี่ขอบอกตามตรงเลย คือ damage มันเพิ่มขึ้นก็จริงนะแต่ว่าถ้าจะสู้กับพวกปืน meta มันก็ แอบสู้ยากอยู่ถ้าหากว่าคนเล่นฝีมือมันดีกว่า ไม่ต้องมาหมอบเลย โหไม่น่าทันนะแต่ทีมเราไม่น่าเข้าอ่ะ ทีมเราเหมือนไม่กล้าเข้านะ โอเคก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับตาแรกในวันนี้แต่ขอบอกตามตรงเลย ทีมฝั่งเขานี่แบบโคตรตึงอ่ะ โอเคเดี๋ยวมาต่อกันที่ตาต่อไปเลย โอเคในรอบนี้ผมได้มาเป็นโหมด Domination และด่านที่ผมได้มาจะเป็นด่าน Stand Off นะ ก็คือในรอบนี้เนี่ยผมเปลี่ยนไอตัว Score Streak นิดหน่อยเนื่องจากในตาแรกเนี่ยผมลืมเปลี่ยนเนาะ แล้วในตานั้นเนี่ยดันเสือกได้ MVP ด้วยตอนแพ้ โหคนนี้ โอเคสวย ได้มาตัวหนึ่งแต่ว่ามีเพื่อนช่วยไว้ แหม พอช่วง ถ่ายคลิปไปเล่นไปนี่คือมันจะแหลกไง มันก็เลยแอบเล่นยากนิดนึง เฮ้ยผมไม่ทันนะ แม่ง timing พอดีเลยอะ มา ไหนดูสิ ข้างหน้ามีตัวหนึ่ง ไม่ทันนะไอ้เฮียนี่แม่ง drop shot อะแม่ง โอเคตอนนี้คือทีมเรายึดหมดทั้ง3จุดแล้ว มาปาไป ข้างบนมี อ๋อมีคนตาย แต่ไม่รู้นะว่าใคร โอ้โอ้โอ้ เหมือนข้างหลังจะมานะเฮ้ยข้างหน้า โอเคสวย ไม่อยู่นะ เหมือนบีโดนล้วงบีกำลังล้วงโอเคเพื่อนช่วยได้มา ข้างหน้ามี โอเคสวย มาเปิดเกราะ เฮ้ยข้างหน้ามี นึกว่าเพื่อนตอนแรกนะนึกว่าเพื่อน โอ้โห ชั้น2นะ เมื่อกี้กำลังจะไปยึด A คืนอยู่ดีๆชั้น2แม่งมาเฉยเลย ยังอยู่นะ ปาไป ไม่ตายโอเคสวย คือมันไม่โดนด้วยซ้ำอ่ะ ไอ้ระเบิดลูกเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย แอบตอนไหนเนี่ยไอ้กำแพงเหล็กที่เป็นสีน้ำเงินน่ะ เดี๋ยวขอยึดก่อน โอเคเพื่อนสวย โอ้โหไม่ทันจากหน้าต่างนะ โอเคก็ยกแรกชนะไปนะแต่ว่าอย่าประมาทเด็ดขาดเพราะว่า ฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาเปลี่ยนปืน หรือฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขา ดูแล้วก็จับทางเราทันมา ลุยต่อ ไหนดูสิ UAV เดี๋ยวเช็คก่อนนะเอาให้ชัวร์โอเค ข้างหน้าเพียบนะเฮ้ย ไม่ได้ว่ะ แม่งมาหลายตัวแล้วแต่ละตัวนี่คือแบบ เร็วๆทั้งนั้นน่ะ มา เปิดเกราะ เหมือนมีคนปล่อยไอ้ล้อเหล็กอะที่มีหนามเนี่ย แต่ไม่รู้มันคืออะไรถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะ ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรไอ้ ล้อเหล็กที่มันเป็นหนามๆเนี่ย นั่นไงมันมาแล้ว โอ้โหเต็มๆดีนะที่ผมใส่แฟลชแจ็คเก็ตเอาไว้อะ ไม่งั้นตาย เดี๋ยวรีบวางก่อน โอเคเฮ้ย โอเคสวย ดีนะที่ผมครบทันน่ะ โอเค เก็บไป2เดี๋ยวต้องรีบยึด B ก่อน มารีบวางเลยเฮ้ยเหมือนจะมีประเด็นเหมือนมีประเด็น โอเคสวย เมื่อกี้นิ้วแข็งไปหน่อย เหมือนข้างหน้าจะมีเอ้ยไม่ทันละ อยู่โคตรเนียนอ่ะตรงนั้นอ่ะไอ้ตรงถังเนี่ย ไม่ได้ว่ะ โอเคสวยเดี๋ยวเปิดกรอกก่อน โอเคสวย อ้าวตายแล้ว ดูเหมือนว่าเพื่อนจะเคลียร์ได้นะ โอเคมา โอ๊ย อันนี้คือ ไม่ได้นึกว่าจะมาน่ะ มา ไป โอ้ เรียบร้อยฮะ และไอ้คนที่โดนช็อตเมื่อกี้เนี่ยเขาถือหอกด้วยนะ เขาถือหอกแบบเตรียมพร้อมจะฟันน่ะ ด้านซ้ายมี เดี๋ยวเช็คก่อนนะอ่ะมีคนยึดอยู่2ตัว หวยตัววิ่งซิกแซกเมื่อกี้ เอา ดันมาเล่นเองตายเองไอตัวที่มัน ยิงปืนบอมเมื่อกี้เนี่ย แหม ผมนี่เชื่อเลย เช็คก่อนเลย โอเคโดน ยังไม่ตายอีกคนนึงโอ้โห เพื่อนเคลียร์ได้นะ ไม่ได้นะไอ้นี่แม่งพลิ้ว แม่งพลิ้วเกินแล้วไอ้ตัวนั้นอะ มาป่าไกลๆเลย โอ้โหไม่โดน ติดรถเฮ้ย โอเคสวย โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับปืน QXR ที่ได้บัฟนะแต่ขอบอกตามตรงเลย ไม่ตึง โดยรวมแล้วก็ถือว่า buff มาดีนะสำหรับปืน QXR เนื่องจากตัว perk อย่าง Enhanced Bolt ที่ได้ buff ไปนั้นมันทำให้ตัวปืนสามารถทำ damage ได้แรงขึ้นซึ่งจากเดิมระยะใกล้ damage มันแรงอยู่แล้วและทำ TTK ได้ดีด้วยแต่ข้อเสียก็คือ damage ในระยะกลางมันเพิ่มขึ้นก็จริงแต่ต้องยิงให้โดนส่วนอกเท่านั้นถึงจะสังหารศัตรูโดยใช้กระสุนเพียงแค่4นัดและข้อเสียอย่างที่2ก็คือตัวปืนมันแอบคุมยากไปนิดนึงซึ่งถามว่าคุมได้ไหมก็คุมได้มันไม่ได้ยากถึงขนาดนั้นแต่รวมๆแล้วระยะใกล้ทำ damage ได้ดี TTK ก็ดีแต่เสียอย่างเดียวคือระยะกลางมันแอบคุมยากไปนิดนึงก็แค่นั้นเองจากข้อสรุปที่ผมพูดไปทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นแล้วคุณล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการ buff ของตัวปืน QXR ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะ และก็เหมือนเดิมหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ